อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม อ่า เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลกท่านผู้ชม นี่คือเฮียนพญานิดนะครับนะ นี่คือเฮียนพญานิดโทรไปเอิ้นพ่อทองแหล่มาบอกหันเพิ่นว่าบ้านเขาเต้าพอนะ เออเพิ่นว่าบ้านเขาเต้าเต้าเขาบ้านเดี๋ยวพ่อทองแหล่สิไปเออเออซ่องเบิ่งว่า ไปถามเพิ่นเบิ่งว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับเนาะ เออเฮียนพญานิด นี่นะครับนะเฮียนพญานิดเพิ่นเออเพิ่นไปบอกพ่อทองแหล่เพิ่นว่าเต้าเข้าบ้านมาที่นี่ผมก็สิไปซ่องเบิ่งพาพาหมู่เจ้าไปซ่องเบิ่งเออไปเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่นนำเนาะครับเนาะอันนี้เจ้าของบ้านเพิ่นนะครับขี่มอไซค์ก็ไปอยู่นี่นะ อันนี้คือแฟนพญานิดนะครับนะนี่ครับ ให้ล่ะพญานิดไหม พญานิด พญานิด ไทยละเต้าอยู่ไหนครับ มันเข้ามาแตะไสนอนี่ ไทยล่ะ มันมาจังไดเนาะเจ้าอยู่ไสเจ้าคือเห็นครับนี่ให้เบิ่งนะครับนะ
นั่งอยู่เตียงนี่นี่หัวรถ
นั่งอยู่เตียงอยู่หัวรถคนนั้นท่านผู้ชมไปเบิ่งกันนะ
นี่อยู่ใต้ล้อรถ
นี่พญานิดโทรไปบอกเอิ้นพอท้องแลมาใส่เด้อโอ
เต้าน้อยต้น้
เต่าดิครับเด้อ
เออโอ้
สงสัย
เอฟ ซี มาอย่างดีเหมือนกัน
เปียกๆอยู่เด้อนี่
เออขึ้นมาจากหนองมั้ง
พญานิดเบิ่งกันนะก็ท่อรถบ่ใส่เจ้าเท่าใดนอ
มันไปเบิ่งกันนั่น
ออกดีดี
เบิ่งเด้อครับเด้อ
อืม
ออกดีดีว่ะ
นี่เพิ่นว่าออกดีดีพอนะก็ท่อรถคันนี้ หกสี่สามท่านผู้ชมนี่แหละครับหกสี่สาม
เอออาจจะเป็นโชคเป็นลาภเด้อ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ หกสี่สามป้าอย่างงามเด้อครับเด้อนี่เต้าเข้าบ้านบ้านเขาเต้าพญานิด
มัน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 มาอยู่ได้รถท้องรถคันนี้พอดีเลย
เออ พอดีเลยบัดนี้พญานิดเพิ่นว่าเพิ่นนั่งอยู่หั่นมาแดงใดพอนะ
นี่นี่นี่เต้าครับนี่เต้าโอ้
ไปเอาไปพาเพิ่นไปนั่งซองเบิ่งดีกันนะเฮา นี่ครับเด้อเดี๋ยวสิมานั่งซองเบิ่งเออขอโชคขอลาภเพิ่นแล้วก็สิปล่อยเพิ่น
นี่เลย
เออลงนะครับเนาะอ่ะ เอานี่ละเฮา อ่ะพญานิดเจ้าเอาเอาเอาว่างเลยครับเอาว่างเลยบัดที่นี่เขาก็มาทวงซอยกันตัวว่าเจ้าเห็นหยังท่านผู้ชม
เออเห็นเต้าแล้วครับเนี่ย
เบิ่งเด้อ <laughs> เจ้าเห็นเต้ากระถึงแล้วล่ะครับ <laughs> วันนี้
เต้าแล้วครับ
เฮ้ยนี่ตลกนะครับนะเราว่าเห็นเต้าพอนะอ่าเราต้องแรกก็เห็นด้วยกันบัดที่นี่ผมสิซ่องเบิ่งโชคเบิ่งลาภใน ให้หมู่เจ้าเบิ่ง
มันมันอยู่ท้องรถคันนั้นก็สิแม่นรถเลขรถคันนั้นล่ะ
ครับนี่เพิ่นว่ามันอยู่ในท้องรถคันนั้นเด้อรถคันนั้นนี่ออกดูดูเด้อพอนะครับว่าหกสี่สามเออหกสี่สามหรือเก้าสี่สามรถกอท่อเพิ่นนี่แหละครับนี่ยางบ้านหรอโอ้โหยางยังไว้นะครับนะอึ๊บผมยานนะครับนี่เดี๋ยวผมสิปล่อยท่านนะครับนะ นี่ครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาครับ ตั้งใจเบิ่งดีๆจักก่อนนี่เพิ่นมาให้โชคให้ลาภเด้นี่ อยากหัวตาตาต้องมูเจ้า ว้าวเนาะครับเนาะ นี่แหละครับอันนี้เกิดขึ้นได้ได้บ้านเลขที่เพิ่นถามเพิ่นเลยว่าเพิ่นว่าหกห้าห้าหกนี่แหละนี่บ้านเลขที่เพิ่นเด้นี่
เออบ้านเลขที่หกห้า
หกห้าสิครับครับเด้อเพิ่นยังนิดนี่หนึ่งฝันกับแม่นเคยเข้าช่องพอต้องแลหลายเทื่อแล้วพอต้องแลมาสัมภาษณ์ช่วงนี้บ่มีเวลาว่าง
พอดีมาเห็นเต้านั่งอยู่ซื่อเห็นเต้าเนี่ยนะ
อืม
แปลกเลยเนาะ
แปลกครับแปลกเจ้า
เออ
เจ้าว่าเจ้านั่งอยู่ซื่อคุยกับหลานอยู่ติ
เออ
เออแยกไปเพิ่นไปเห็นเตา
เออยาก
เสียงยังก็กักกักพอนะเจ้าวานบ่
เออเออเห็นเต้าอยู่ใต้ท้องรถพอดี
ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับเด้อนี่ข้างหลังมันเอาเบิ่งข้างหลังมันดอกข้างหลังเตา เนาะครับเนาะเอาเบิ่งเอานี่อันนี้ก็เป็นโชคเป็นลาภของหมู่เจ้าได้พอต้องแลสิท่วงบ่ดอ
อยู่ใต้รถมันสิออกก็ท่อรถบ่
นั่นน่ะผมก็ยังนิดเราเรามั่นใจกว่าท่อรถคันเป็นแบบนี้ผมผมเราว่าอืม
สี่สาม สี่สามหกสาม
สี่สามหกสามพอนะครับเบิ่งไปเห็นเป็นแนวทางนะครับเด้อมาที่นี่พอต้องแลก็สิส่องให้เบิ่งตามเอ่อเต้าเพิ่นแล้วก็เห็นจังหมู่เจ้าเห็นจังไดก็ ก็จังซั่นละเนาะครับเนาะอืมแล้วก็ไปบวกลบคูณหารเก่าแต่ว่าพออย่างนี้เจ้าของบ้านเพิ่นนี่เพิ่นมั่นใจกว่าท่อรถเด้อครับเด้อ นี่ครับเด้อนี่เดี๋ยวสิเป็น
คือเสียงสอบบางแน่เป็นแนวทางเสียดอก
อืมนี่ครับนี่
อืม
อันกอท่อรถเจ้านี่
แนวทางเสีย
ออกดูสิครับรถคันนี้
เออออกดูอยู่รถคันนี้
โอ้อยู่ๆกับเต่ากับเขามาหาติ
อืม
นี่ครับเด้อสงสัยขึ้นมาจากหนองเฮียนเพิ่นอยู่รอหนองเลยครับหนองเอ่อที่เขาแข่งเรือกันที่พอท้องเรือเคยถ่ายคลิปไปละ
เข้าไปปล่อยเพียงเข้าไป
นี่ครับเด้อเดี๋ยวเสียวไปปล่อยครับนี่แหละครับเด้อนี่เสียวไปปล่อยเอ่อเพิ่นยังนิดแล้วว่าเดี๋ยวเบิ่งขอโรคขอโชคขอลาภเพิ่นจะก่อนพอต้องเรือเฮาก็ไปปล่อยเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเอ้ามาเบิ่งนะครับเด้อผมสิส่องเบิ่งข้างหลังอีกรอบนึงแล้วก็สิมาปีนทองขอขอเบิ่งทองเพิ่นให้หมู่เจ้าเบิ่งคักๆเอาครับเลขหยังนั่นน่ะ อืม ก็ขึ้นอยู่กับหมู่เจ้านะครับเด้อข่อยบ่ทวงดอกเพราะว่ามีกอท่อรถจังๆอยู่เอ่อหกสี่สามพอนะว้าวมันคักอีดีที่นี่เอาบัดที่นี่เบิ่งทองเพิ่นขออนุญาตบักครับนะครับเด้อ ผมเสียวไปปล่อย อ่ะนี่ แน่งๆเอาเบิ่งทอง ขอเบิ่งทอง ทุกขาบ่ได้มาลบหลู่นะครับเนาะขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี พอต้องแลคนเดิมเข้าบ้านพอยังนิดพอนะป้าดเคยเข้าบ่ครับ เคยเข้ามาบ่เตาดิเคยเข้าบ้านท่านบ่
ก็บ่เคยเห็นเขามาจากเทื่อ
บ่เคยเห็นเขามาจากเถื่อติ
อืมแต่ว่า เอาบ่แม่นสิหนึ่งศูนย์จังซั่นบ่
นั่น
เก้าหนึ่งศูนย์จังซั่นบ่
นั่นเอาเลยครับว่าเบิ่งพญานิดเราทวงเก้าหนึ่งศูนย์พอแล้วเราสี่ยิน
นี่นี่ นี่เก้าแม่นว่า
ครับ
นี่หนึ่งนี่ศูนย์แหมมันสิบ่แม่นเก้าหนึ่งศูนย์
นี่แหละครับ นี่ครับว่าเป็นไปได้เบิดนะครับนะ
อืม
เออเป็นไปได้เบิดเออนี่เจ้าของบ้านเพิ่นทวงดอกนี่ เออ
มันมันไต่เข้าไปอันอันอันรถคันนั้นบ่จ้า
อะ แม่นครับแต่ก็ นี่แหละครับ เสียงเว้าอยู่หั่นแฟนพญานิดเจ้า เฒ่าแม่นกมาทวงกันนะเจ้า
โอ้ย
เพิ่นซื้อเฒ่าแม่นกเด้อครับเด้ออืมซื้อเดียวกันกับแฟนผมเด้อ
ข่อยบ่ได้ทวงหยังดอกข่อยสิซื้อข่อยสิซื้อในกทรถนั่นล่ะ
พ่อทองแหล่คนเดิม แม่นุ่มอาม นั่นเพิ่นว่าแม่นกเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อในกทรถเพิ่นนี่แหละเพราะละคัน ระดับเต่ามาอยู่ตั้งสันพอนะเพิ่นว่า
เออ มันเคยมันออกดีแท้ๆเด้ออกทุกปี
เนาะครับเนาะ อืมเพิ่นว่าออกทุกปีเพิ่นนะแต่ว่าปีนี้ยังแม่นบ่ครับ
บ่ทัน
นั่นปีนี้ยังพอนะท่านผู้ชม เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อนี่ก็สิซ่องเบิ่งล่างเพิ่นล่างหยังให้หมู่เจ้าเบิ่งเป็นแนวทางจะก่อนเอาบัดที่นี่ก็สิเอาเพิ่นไปเออไปเจ้าเออผู้ข่าบ่ได้มาเฮ็ดหยังหรอกครับอืมก็สิปล่อยคือเก่าล่ะไป นี่ครับ นี่คือให้เพิ่นนี่เจ้าของบ้านเพิ่นนี่เข้าบ้านเพิ่นเออเพิ่นสิเอาไปปล่อยนะครับเด้อเดี๋ยวผมก็สิเบิ่งว่าเพิ่นเออเพิ่นจะไปปล่อยจังไดนี่นะครับ นี่ผมมาให้โชคให้ลาภแล้วก็เอาเพิ่นไปปล่อยตัวนะครับเนาะอืมท่านผู้ชม นี่แหละครับร่มรื่นดี สถานบ้านอยู่รอหนอง อืมจังหวะพอดีนะครับเด้อเพิ่นพอยิ่งนิดฟ้าวบอกเล็กน้อยไปบอกพอทองแหล่คนเดิมมาทายถ้ำพอนะแล้วครับเนาะ นี่แหละครับเด้อ เอาบังไดดีเฮาปล่อยเพิ่นบังไดดี บันไดติโอ้โหสิไปปล่อยเพิ่นลงบันไดพะนะมีบันไดได้ครับท่านผู้ชม นี่ ดอกหัวตัวนี่หนองหนองนี่เป็นหนองเออ เป็นหนองสาธารณะของหมู่บ้านนะครับเนาะที่เขาแข่งเรือกันเออพอทองแหล่เคยมาถ่ายทำสงสัยสิขึ้นจากนี้หรือมันจะใส่หนอ
นักแล้วขึ้นมันเคยขึ้นได้สั้นๆสิ
จักว่า เนาะครับเนาะนี่นะครับเด้อนี่เพิ่นสิมาปล่อยหมองนี่มันมันมีทาบันไดพะนะเพิ่นว่า
โอ้ส่วนนั้น
ครับนี่ครับเด้อนี่ทานี่ นี่ พัญญาเตาหรือว่าบริวารของเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ เพิ่นมาให้โชคให้ลาภ เฮียนปูนิดเฮียนเพิ่นหรือว่าเฮียนพ่อใหญ่นิดก็ว่าไปพูดโอ้เอ้าเจ้าคือย้อนปุ่มจังซั่นท่าน
ย่อนลงเลยเดี๋ยวเนาะ
บ่เป็นหยังแม่นบ่
บ่สิเป็นหยัง
อืมเพิ่นว่าบ่เป็นหยังบ่นะเพิ่นว่าเพิ่นย้อนลงเลยนะครับเนาะมันบ่เก็บดอกเพิ่นว่าย้อนลงน้ำ
ให้ลาภแล้วก็ไปอยู่
อืมอืมนั่น
มีสุขของเจ้าของ
นั่นเพิ่นว่าครับเนาะเห็นบ่เพิ่นว่าให้โชคให้ลาภแล้วก็ไปอยู่ดีมีสุขของเจ้าของ นี่นะครับเนาะอันใดก็เกิดขึ้นได้ ท่าน้ำเฮียนพญานิดเด้อครับนี่เพิ่นมีท่าน้ำอย่างดีเด้อครับท่านผู้ชม คันน้ำบ่ไหลคันน้ำประปาบ่ไหลพอต้องแลก็มาอาบท่านี่แหละครับ เออท่าเฮียนพญานิดนี่ล่ะ นี่นะครับเด้อท่านผู้ชมบัดที่นี่พอต้องแลกะ เออเบื้องแล้วล่ะก็ท่อรถเพิ่น เออหกสี่สามหกสี่สามหรือเก้าสี่สาม เออแล้วครับเนาะ หกสี่สามหรือเก้าสี่สามงวดประจำวันที่เอ่อสิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้หมู่เจ้าเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกับเต่าเข้าบ้านบ้านเข้าเต่าพญานิดบ้านเลขที่ห้าหกหกห้า แล้วก็กอท่อรถเพิ่นที่ว่าไปอยู่ใต้รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นหกสี่สามหรือเก้าสี่สามให้หมู่เจ้าเบิ่งเป็นแนวทาง นะครับเนาะเกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะเพิ่นว่าออกทุกปีรถคันนี้ปีนี้บ่ทันได้ออกพอนะ ว้าวพอดีเด้อนี่เนาะครับเนาะคันว่าบ่ทันได้ออกบ่จอเลยอีกบ่จักกี่มื้อต้นเนาะครับเนาะ นะครับไปไปซ่องให้เบิ่งอีกเทื่อนึงจังๆกันหมู่เจ้าสิได้เอ่อ เอ่อสิได้แคปไว้ อ่าเบิ่งจังๆสิได้แคปไว้ มื้อวันที่สิบหกนี่เด้อ กันลืมตัวนะครับเนาะอ่ะเบิ่งก็คักกันนะ อึบอึบพอนะพอใหญ่นี่อ่ะ นี่แหละครับเบิ่งคักนะครับนะหกสี่สามหรือเก้าสี่สามหกกับเก้าตัวเดียวกัน บัดที่นี่สามก็ตีไปอีกเลยนะครับเออมาวินชาแนลเพิ่นว่าสามกับแปดเป็นพี่น้องกันอีกบัดที่นี่แทงหลายตัวไปอีกคนนะพูดลงคนว่าบ่หลายก็ได้แค่หกสี่สามตรงๆไปเลยนี่เอาตัวนะครับนะปูพญาเต่าหรือว่า พญานิดเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภ เออถือเออเพิ่นนี่รถยนต์เพิ่นก็มีเออกอท่อรถยนต์เพิ่นซ่องเบิดละครับคันเต่าเข้าบ้านเฮียนหลังนี่ นี่ครับนี่กอท่อรถยนต์เพิ่นเออสี่กอไก่ขอไข่เก้าเจ็ดแปดห้าบู๊สวยอย่างคักเลย สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังแล้วเบิ่งเท่านั้นนั้นนั้นโอ้หมูเจ้าเฮงๆด้วยอย่างคักเด่นนะครับเนาะ อืม ข่อยเมื่อยอยู่เด้นี่เว้าซ้ำนี่ก็ได้เออเบิ่งใหม่จักข้าว นี่ละหกสี่สามเนี่ยจังๆนี่อยู่กับรถคันนี้แหมฮ่าฮ่าฮ่าหมูเจ้าจะหัวตัว เอ้า มาที่นี่ตี กศิลาต่อนะครับเนาะนี่ครับเนาะบรรยากาศอยู่รอดหนอง นี่แหละครับสวรรค์ของสวรรค์บ้านนาอยู่ไหนเออคือเพิ่นร้องเพลงนี้ครับสวรรค์บ้านนาอยู่พอทองแลอยู่นี่โอ้บ้านเฮา เออคนผิดคนหยังก็มีนี่รอดน้ำรอดหนองเฮียพญนิดนี่บรรยากาศดีนะครับเด้อโรคภัยไข้เจ็บเพิ่นบ่เคยเป็นจังเสือได้เฮียนหลังนี่ เออเพิ่นอยู่กับธรรมชาติอืม คุณสวนผักสวนครัวเพิ่นอันนี้พอต้องแลแวะมานี่บ่ได้มาซื้อได้ขากลับนี่ขอผักเพิ่นพร้อมเด้ไม่รู้ว่าอยากอายน้องอย่างนี้ไหมไอ้เนาะเพิ่นให้อยู่ดอก นะนะพอต้องแลว่าเอาสิเพิ่นนั่งกินอยู่พุ่นเออพอยังนิด แล้วก็ไม่ยังนกนี่ครับ เพื่อนผมนะครับแฟนเพื่อนเป็นเพื่อนผม นี่แหละครับเด้อ หมู่เจ้าก็ให้ได้โชคได้ลาภกับเฮียนพญานิด เออนานๆที่สิได้มาหาเพิ่นนะครับเนาะ เออบัดที่นี้ก็ ขอให้หมู่เจ้าเฮงรวยสวยงามกับเฮียนพญานิดเออเต้าเข้าบ้านเพิ่นหกสี่สามนะครับเนาะบ้านเลขที่หกห้าห้าหกสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นมื้อนี้เราซ้ำนี้นะครับเด้อ เฮียนพญานิดเพิ่นมาให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าแล้วงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเฮงๆรวยๆสวยๆงาม ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมสวัสดีครับไปอืม